สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาใช้ปืน ที่แบบยิงไวนะครับ แล้วก็โหดด้วย แต่มีแรงดีดเยอะนะครับ นี่ครับฟินิกซ์ครับ ฟินิกซ์ท้องนะครับ นี่ก็ของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ห้า อยากดูกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะ เอาเริ่มเกมแล้ว โอ้โหด่านนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ คือด่านมันใหญ่เกินแล้วยิ่งใช้ปืนฟินิกซ์ด้วย อุ้ยหมาเออ น่ากลัว เป็นอะไรที่น่ากลัวมากหมาโอ้โห แล้วมันปล่อยนี่มาอีกอะไรว่าจรวด เอ้ยระเบิด เนี่ยแรงดีดนะครับมันไม่หมดดิ แต่ว่ามันซูมไวครับยิงใกล้แต่ยิงใกล้ดีมากผมบอกเลยเนี่ยได้ไหม ปืนมันแบบยิงใกล้แล้วดีมากเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คือคนอื่นคือผมเห็นเขาเล่นคือเขาเล่นกันโหดมากปืนเนี้ย แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดปืนแบบเนี้ยครับดู ตาย ยิงอะไรวะ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมา โดนยิงไปดิ เก่งมากเหรอ ไม่น่าพูดเลยครับ ไป ยิงได้แค่บอทนะครับปืนเนี้ยเวลาผมใช้อ่ะ สวยแบบสวยจริงแล้วมี Juggernaut นะครับ โอ้โห ที่รู้ว่าปืนนี่มันไอเฮลิคอปเตอร์มันเล็งไว้ที่ผม Juggernaut นี่ แต่ลูกโอ้โหใช้จัดการไอคนที่ใช้ Juggernaut นะครับ อันตรายจัด โอเคมันผ่านไปแล้ว เอามีดฟันโอ้ยขนาดมีดยัง คลิปนี้ผมก็อาจจะลงมืดๆนะครับ ฆ่า ตายไปดิครับตายไปดิครับ เนี่ยเลือด Juggernaut มันเหลือน้อยโอ้โหฟินิกปืนเนี้ย ดีดจัด ตาย อ๋อนี่ของเพื่อนโอเค หมามาอีกแล้ว โอ้โหโดนต่อยนะครับ มายึดจุด อยู่ไหนวะ นี่สไน โอ้โหอุ้ยกระสุนเอ้ย แล้ว อื้อหือ อื้อหืออื้อหือกว่ายิงโดน Phoenix นี่เป็นปืนที่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ตาย Phoenix ครับผม ผมไม่ค่อยถนัดนะครับปืน Phoenix เบื่อ ตายไปดิ วางสไปก่อน เอ้ยเอาว่ะ ปกติผมจะจัดพวก Assault Rifle อะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยมาเล่น Phoenix มันก็จะแบบไม่ชินมือเท่าไหร่ครับแต่ว่า Phoenix เป็นปืนที่แบบ ถ้าเล่น rank คือต้องเจอครับ BP 50คืออันนี้ที่ผมไม่เล่น Phoenix ใน rank เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียเปรียบครับแล้วยิ่ง rank ผมสูงเนี่ย แบบเสียเปรียบมาก เอ้ยเอาว่ะ คือ โหดอยู่นะ จบเกมเอ้พี่ชนะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย
Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt.